สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพามาทำไข่ตุ๋นแบบง่ายๆนะครับ ใช้หวดนึ่งข้าวทำก็ได้นะครับ ก่อนอื่นเลยให้เรา นี่เรามีเครื่องปั่นนะครับ เราก็เตรียมไข่เลย กี่ฟองก็ได้นะครับ ผมใส่ไปหกฟองนะครับ สูตรมั่วๆ <laughs> เหมือนไข่เจียวนั่นแหละนะครับ ผมปรุงเหมือนไข่เจียวเลย ก็คือใส่ผงปรุงรสใส่น้ำปลาใส่ซอสนะครับ พอใส่ปุ๊บก็เติมน้ำเข้าไปด้วย น้ำก็ไม่ได้กะปริมาณนะครับ เติมตามความพอใจนะฮะ อ่า ผมก็ปั่นไป เครื่องปั่นนี้ซื้อมาจากออนไลน์นะครับ ราคาไม่กี่บาทนะครับ แบบชาร์จแบตนะฮะ นี่ปั่นแบบละเอียดมากนะครับ แล้วก็ใช้หวดนะครับ ใช้หวดแทนซึ้งนะครับ เพราะว่าซึ้งหายไปแล้วไม่รู้อยู่ไหน <laughs> อ่ะ ได้หวดมาแล้วก็ราดน้ำซะหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าราดทำไมแต่ราดไปก่อนนะฮะ อ่ะ ก็เอาไข่ไปลงเลยนะครับ ไข่ที่เราตีไว้ฟองฟอดเลย ไป โอเค ใส่ปุ๊บ ปิดฝานะครับ แล้วก็รอไม่นานนะครับ ใช้เวลาประมาณสิบนาทีได้ อ่ะ เดี๋ยวเพิ่มไฟซะหน่อย เพิ่มไฟเข้าไปนะครับ จวด อืม ตอนนี้ก็ผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับ เหมือนจะสุกนะครับ เพราะว่าอายมันขึ้นมาเยอะแล้ว มันมีอายขึ้นมา ไอไอนะครับ อ่า พูดไม่ค่อยชัดนะครับ พูดไม่ค่อยถูก อ่ะ เดี๋ยวเปิดดูพร้อมๆกันเลยว่า เขาจะน่าทานขนาดไหนนะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็พร้อมเสิร์ฟนะครับ นี่ผู้ที่รับประทานของเราก็คือลูกชายสุดหล่อของผมนั่นเอง
ผมได้ชื่อรายการใหม่แล้วครับ กินได้เสย เดอะทิดกินได้เสย เป็นรายการทำอาหารแบบมั่วๆนะ <laughs> กินได้เสย ได้เสยนะลูกเนาะ โอ้แซ่บขนาดเนาะ อืมคนเก่ง อร่อยไหมครับ อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมครับ อ๋อแซ่บนั่นนะ